นี่ต้นสวัสดีพี่น้อง นี่ต้นยางเล็กพี่น้องเพิ่งเอามาลงปีนี้พี่น้อง มาลงวังเดือนมิถุนา ปีนี้พี่น้อง ตอนนี้เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง เริ่ม ถอดชัดขึ้นแล้วพี่น้องงามๆเลยพี่น้อง รุ่นรุ่นเดียวกันได้พี่น้อง ต้นกำลังงาม ต้นยาง สามสี่เดือนพี่น้องเอามาลงวังมิถุนานะ นี่ก็เริ่ม ถอดชัดขึ้นแล้วพี่น้องกำลังงามๆ ก็ฝนดีพี่น้องปีนี้ท่านได้เบิดอยู่ นี่พุ่นนะยังมืดครึมไม่อยู่พี่น้อง ก็สวยๆพี่น้อง สวยๆงามๆโอ้ยต้นนี้พี่น้อง ให้นี่บ่ได้ไถเด้อพี่น้องเนี่ย ทางแล้วก็ขุดปลูกเลยพี่น้องนี่ ใบงามๆโอเคอยู่พี่น้อง ยังทันได้พอปีพี่น้องสองสามเดือน ก็งามขนาดนี้พี่น้องโอเคอยู่ เล็งปุ๋ยอะพี่น้อง เล็งปุ๋ยเอา เดี๋ยวสิถ่ายต้นสองปีกว่าให้เบิ่งพี่น้อง โอเคนะพี่น้องซ้ำนี่ละก่อนครับผมสวัสดีครับ